สวัสดีค่ะ KK Kanchana789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้จะมากินปาท่องโก๋กับชาร้อนๆนะคะ เพื่อนๆนี่คือชาร้อนนะคะถุงละ10 บาทเองนะคะ เพื่อนๆ KK ซื้อมานะคะเพิ่งร้อนยังร้อนร้อนอยู่นะคะ ชาร้อนอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆนะ ใครที่เป็นแฟนคลับของ KK นะคะ ชอบกินชาร้อนกับปาท่องโก๋นะคะ แล้วก็มีนมข้นหวานค่ะเพื่อนๆ นมข้นหวานนะคะ ผสมกับใบเตยเพื่อนๆนี่คือนมข้นหวาน มีนมข้นหวานเป็นกระป๋องนะคะเพื่อนๆนะนำมาจากบ้านเลยเป็นกระป๋องค่ะเพื่อนๆนมข้นหวานเป็นกระป๋องนะคะ อร่อยอร่อยแบบนี้เลยนะคะ เราก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ มากินกันเลยค่ะเพื่อนๆเพราะเคเคซื้อมาจากร้านข้างนอกค่ะ ไม่มีแก้ว ตอนนี้อยู่ที่ทำงานนะคะ ไม่มีแก้ว ไม่ได้นำแก้วมาจากบ้านค่ะ ก็ เดี๋ยวจะกินชาร้อนก่อนเพื่อนนะคะ แล้วก็มีปาท่องโก๋ตัวใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆร้อนๆเลยทั้งปาท่องโก๋ร้อนๆค่ะร้อนๆเลยปาท่องโก๋นะคะ วันนี้ก็ จัดเต็มที่อีกแล้วนะคะ เป็นอาหารเช้าถุงละ10 บาทนะคะ ชาร้อน ชาร้อนถุง10 บาท ชาร้อนถุง10 บาท ต้องเสียเวลาแกะนะคะเพื่อนๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ สายตาก็ไม่ดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเคเคก็จะวางแก้วนะไว้ ชาร้อน จะมีไก่ทอดด้วยนะคะเพื่อนๆถุงละ10 บาทชาร้อนชาร้อนร้อนนะครับ เริ่มกินได้เลยค่ะปาท่องโก๋ปาท่องโก๋นมข้นชาร้อนค่ะเพื่อน ชาร้อนแซ่บๆเลยนะคะไม่หวานมากพอดีเลย ชาร้อนอร่อยอร่อยนะคะรสชาติกลมกล่อม เสียดายนะคะแก้วเป็นแก้วกระดาษนะคะไม่ใช่แก้ว มาเลยค่ะเพื่อนๆนมข้นหวาน เพื่อนๆ กินลำบากมันไม่ใช่ที่บ้านเรา อร่อยมากมายเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แบบนี้นะคะดีกว่า ยากนะคะเพื่อนๆกว่าจะได้มาเป็นยูทูบเบอร์ ต้องลำบากยากเข็ญ นมข้นเพื่อนๆ ลำแต้ๆนะคะอร่อยมาก ปาท่องโก๋ จิ้มกับนมข้น กินกับชาร้อน ถุงละ10 บาทนะคะเป็นชามาเล ชาทางใต้นะคะนิยมใช้ชามาจากประเทศมาเลเซียนะคะเพื่อน นะเราต้อง นะคะซับน้ำมันออกหน่อย เพื่อนๆกินด้วยกันเร็วๆ นมข้นเรามีเยอะ อร่อยมาก ปาท่องโก๋เพื่อนๆ สวยสดงดงามเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามากินนะ เราเทนมข้นลงไป กินปาท่องโก๋นะคะ จิ้มกับนมข้น จิ้มกับนมข้นนะคะเพื่อน มากินด้วยกัน แซ่บ นี่คืออาหารเช้าของคนภูเก็ตนะคะ ก็คือ กินปาท่องโก๋นะคะ จิ้มกับนมข้นหวาน นี่คือชาร้อนนะคะ ชาร้อนเป็นชามาเลย์นะคะถุงละ10 บาทเท่านั้นดูเพื่อนๆอยู่ภูเก็ตไม่จำเป็นต้องจ่าย อาหารแพงๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการมาเที่ยวภูเก็ตนะคะ ติดต่อ KK เห็นพี่สิริแม็กกี้นะคะ พี่สิริแม็กกี้ จะมาเที่ยวภูเก็ตนะคะ เดี๋ยว KK จะพามาทาน ชาร้อนกับปาท่องโก๋นะคะ ตัวใหญ่ๆตัวละ5 บาทนะคะเพื่อนๆปาท่องโก๋ภูชิตนะคะปาท่องโก๋ภูชิตนะคะ ร้อนๆอร่อยอร่อยตัวละ5 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆอร่อยมากเลยนะเขามาอยู่ภูเก็ตนะคะ มาขาย3 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้อง อุ๊ยมันหกซะแล้วจ้า หกซะแล้วนะจ้า ไม่เป็นไร เราลองกระดาษแล้วล่ะ อร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆหวานนมข้นหวาน กินกับนะคะปาท่องโก๋ ชาร้อน เรามีเงินไม่จำเป็นต้องเยอะค่ะเพื่อนๆแต่เราได้มีกินมีใช้ทุกวัน การที่เรามีเงินมากน้อยไม่เกี่ยวนะคะ เราสามารถดำรงชีวิตได้ เราต้องรู้จักนะคะ การใช้จับจ่ายใช้สอยอย่าทำตัวโอ้อวดมั่งมีว่าเรารวยนะคะ เพื่อนๆอย่าทำตัวแบบนั้นนะคะ ไม่ดี เราจะต้องใช้นะคนรวยเขายังต้องรู้จักนะคะ ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ตอนนี้ก็เคเคนะคะกำลัง ทำชาชักค่ะเพื่อนๆชาชักชาชัก ชาร้อนนะคะเพื่อนๆชาร้อน แซ่บ อร่อยจ้ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเคเคจะวาง เรากินแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆกินแบบง่ายๆนมข้นหวานนะคะเคเคก็จะต้อง ตั้งไว้ตัวนี้มันจะบังนะคะเพื่อนๆก็ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เวลาเราจิ้มนะขนมปัง เราจิ้ม เพื่อนๆก็เห็นอยู่นะคะ กินต่อ ก็อยากสร้างความบันเทิงแล้วก็เพลิดเพลินให้กับเพื่อนๆนะคะไม่ให้เครียด เราทำ YouTube เป็นสิ่งที่ดีค่ะเพื่อนๆเราทำเท่าที่ทำได้เราอย่าเครียด ถ้าเครียดปั๊บ เราจะไม่มีความสุขในการทำ อร่อยมากเลยค่ะ ปาท่องโก๋ชิ้นละ5 บาทนะตอนนำขึ้นมาจากกระทะใหม่ๆนะคะโตกว่านี้ตอนนี้ก็ยังโตอยู่นะคะชิ้น5 บาทนี่ถูกมากๆ เพราะว่าเขาทำอร่อยเขาไม่ใส่น้ำเขาเรียกว่าน้ำกี้เขาไม่ใส่น้ำที่ว่าทำให้ผงๆเขาไม่ใส่มันจะเหม็นน้ำมันเหมือนกับเป็น เพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะรออยู่นะคะชาร้อนกับ ปาท่องโก๋ เคเคนะคะเพื่อนๆตอนนี้ไม่ค่อยสบายจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลก็ยังไม่ค่อยได้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวเองเพราะว่าช่วงถึงเวลาที่ลมตีค่ะเพื่อนๆลมตีก็ เขาเรียกว่าประสบข้าวประสบแทรกอายุ54 ปีนะคะเขาเรียกว่าวัยประจำเดือนหมดใช่ไหมคะเพื่อนแล้วก็ ลมจะตีขึ้นข้างบนเคเคต้องระมัดระวังในการที่จะรับประทานอาหารที่เขาเรียกว่าแสลงลมใช่ไหมคะเพื่อน นะเพื่อนๆนี่ไง เคเคอยากจะวางข้างบนให้เพื่อนๆได้เห็นนะ มองไม่เห็นนะคะมองไม่เห็นต้องวางที่สูงขึ้นมาอีกว่าที่นะคะลำบาก เพราะว่าเกรงว่าจะ คือมันเป็นที่ ทำงานนะคะเป็นออฟฟิศ เราก็จะต้อง นำมาวางไว้ข้างบนนี้จะดีกว่านะคะ มองไม่ค่อยเห็นอยู่ดีนะคะ นมข้นของเรา คือถ้าไม่ได้อยู่บ้านนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ เคเคไม่อยากให้มันหกนะคะเลอะเทอะ นะใช้ได้ใช้ได้นะแบบนี้ก็โอเคนะคะ โอเคนะคะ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  เพื่อนๆอยากกินไก่ทอดเลย ปาท่องโก๋ชาร้อน อร่อยอร่อยค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆมากินนะคะชาร้อน ใครมาภูเก็ตนะคะก็ บอกกล่าวกันล่วงหน้านะคะเพราะว่า เคเคจะได้นะไปซื้อปาท่องโก๋นะคะแนะนำ เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกที่ชิ้นใหญ่แล้วก็ ชิ้นใหญ่ยังไม่พอนะคะไม่อมน้ำมันแต่ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ไม่ชอบก็สามารถทำแบบนี้ได้ค่ะเพื่อนๆน้ำมันก็จะออกชิ้น5 บาทนะคะเพื่อนๆโตมากเลย เป็นคนจังหวัดโคราชนะคะเป็นพี่น้องภาคอีสานแล้วก็เป็นคนขยันทำมาหากินไปตั้งรกราก3 ปีนะคะแล้วที่ภูเก็ตนะคะขายปาท่องโก๋แล้วก็ เคเคจะสอนให้เขาเป็นยูทูบเบอร์นะคะตอนนี้เพราะว่าเขายัง ไม่มีความรู้ในการทำ YouTube นะคะก็เขามาติดตามเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกเป็น FC ของ KK แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวว่างๆ KK จะไปสอนเปิดช่องให้เขานะคะเพื่อนเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่มีช่องแต่ว่าเขามีเมลแบบนั้นแล้วเขาน่าจะมีคนติดตาม เดี๋ยวเราก็จะให้เขาไปติดตามนะเพื่อนๆของเขาที่อยู่ เพื่อนๆกิน อันนี้ก็อยากจะกิน ไก่ทอดนะคะร้อนๆไก่ทอดร้อนๆเพื่อน ไก่ทอดร้อนๆ อยากเก็บไว้กินเป็นอาหารเที่ยง ร้อนๆกรอบอร่อย หอมเจียว ไก่ทอดเย็นแล้ว สุดยอด ชาร้อน เดี๋ยวจะเก็บไก่ทอดไว้กินตอนเที่ยง ไก่เอ๋ยไก่ทอด เขาใส่หอมเจียวมาเยอะมากเลย แอบถลอกหนังไก่กินก่อน อาหารภูเก็ตนะคะเพื่อนๆเยอะแยะ ไก่ทอดเข้ามาแซม เก็บไก่ทอดไว้กินตอนเที่ยง กับข้าวสวย เรากินชาร้อนของเราต่อ แซ่บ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 เด้อ เพื่อนๆ เวลาเราทำงานออฟฟิศนะคะ ชีวิตของคนทำงานออฟฟิศจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เคเคเป็นเซลล์ขายภาพเขียนในอาร์ตแกลเลอรี่นะคะเพื่อนๆ ภาพเขียนก็ราคานะคะเป็น หลักหมื่นหลักแสนนะคะถึงหลักล้านบาทเพราะว่าเป็นภาพเขียนที่ เขานำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะเป็นภาพเขียนซึ่งได้มาจากการประมูลนะคะ เจ้านายของเคเคนะคะเป็นชาวต่างประเทศค่ะมาอาศัยอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็มาทำงานที่นี่แล้วก็มาทำธุรกิจนะคะที่เมืองไทยนานแล้วแล้วก็มีแฟนเป็นคนไทยนะคะก็เป็น ที่นี่มาทำอยู่ที่นี่20 ปีแล้วค่ะ เคเคเป็นคนโชคดีเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ แล้วก็ กินต่อค่ะเพื่อนพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ แล้วก็เคยทำงานโรงแรม นะคะเป็นมัคคุเทศก์มาก่อนนะคะ เป็นไกด์พาเที่ยวนะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาตินะคะพาเที่ยวได้หมดเลยนะคะเคเคก็เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษนะคะ ได้เก่งมากๆ และก็คือชมตัวเองไงว่าเรามีความจบระดับปริญญาตรีนะคะ อายุ 50 กว่าปีแล้วก็ ที่สำคัญไปมาทั่วโลกแล้วนะคะ เข้าไปชมคลิปย้อนหลังเก่าๆของเคเคนะคะ จะเห็นว่า มีภาพเขียนในอาร์ตแกลเลอรี่นะคะ แล้วก็ มี ทะเลนะคะ พาไปเที่ยวทะเลตามเกาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้านายเขาก็มีเรือยอชต์แล้วก็เคเคทำงานให้กับเจ้านายในเรือยอชต์ด้วย แต่ตอนนี้ด้วยความที่เราแก่นะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยสบายนะคะ วินศีรษะเลยลงเรือไม่ได้นะคะ ปีนี้ ก็เลยมาขายของในอาร์ตแกลเลอรี่นะคะ เพราะว่าเป็นเซลล์ขายภาพเขียนราคาแพงๆ แล้วก็พวกประติมากรรมนะคะ ประติมากรรมแล้วก็พระพุทธรูปนะคะ เป็นต้น สามารถพูดภาษาได้ อังกฤษอันดับหนึ่ง ภาษาฝรั่งเศสแล้วก็สเปนนะคะ ภาษา Spanish เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะเวลาเข้ามาในช่องของ KK เวลา KK มีเพื่อนชาวต่างประเทศ เช่นพวกฟิลิปปินส์ก็จะ say hello เป็นฝรั่งไปแล้ว เคเคเป็นคนที่ชัดเจนนะคะ เป็นคนภูเก็ตแล้วก็เป็นคนใต้นะคะ ชัดเจน มีเหตุผลนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ แต่เป็นคนที่สไตล์ฝรั่งนะคะ ตรงๆนะคะ เป็นคนที่ตรงนะคะ มากๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบความถูกต้องนะคะเพื่อน เคเคไม่ได้เป็นคน ที่ตรง เป็นคนที่ พูดจาตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนไม่ชอบว่าคนอื่นเนาะ ชอบเป็นคน เขาเรียก positive thinking นะคะเป็น ความคิดบวกนะคะ เป็นคนที่ไม่โอ้อวด มีความรู้นะหลายด้าน สามารถสอนได้นะคะ มามากินเลยแม่เซงก้าอยู่ไหนนะสมัยแอ ป้าตองป้าตุ๊กนะคะ พี่ละวี เดี๋ยวนี้จะนำไปฝากเบกกี้กับตัวเล็กนะคะคืนนี้อีก เริ่มจะอิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ ไก่ทอดนะคะ ไว้กินมื้อเที่ยงกับข้าวสวยค่ะเพื่อนๆไก่ทอด2ชิ้น ชิ้นละ20 บาท อยู่ภูเก็ตนะคะ อาหารจะอร่อยหรือไม่อร่อย แพงหรือถูก มันขึ้นอยู่กับว่า สดนะคะ ความสดจะทำให้อาหารมีรสชาติดี ถ้าอาหารเย็นแล้วนะคะ ไม่อร่อยแน่นอน อาหารเช้าของเคเคได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าทานปาท่องโก๋นะคะ หมดไปสองตัวใหญ่ๆ นะคะ ตัวใหญ่แค่นี้นะคะ ทานเก่ง ชิ้นละ 5 บาท แล้วก็ชาร้อนสองถุงนะคะเพื่อนๆ 20 บาท อิ่มมากนะคะ แล้วก็นมข้นหวาน นมข้นหวานนะคะ เทออกมาตะกี้เยอะมาก ก็เป็น เขาเรียกว่า ครีมสังขยาใบเตยด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นมข้น สังขยาใบเตยแล้วก็นมข้น มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ แฟนคลับของเคเคที่ชอบนะ นมข้นหวาน เดี๋ยวจะ เขาไม่ให้เอายี่ห้อ นมข้นหวานใส่ลงไปเลย ชอบเทเล่น คลิปนี้นะคะ ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆ นะคะ มีความสุขกับการรับชมนะคะ ปาท่องโก๋ตัวใหญ่ๆ เย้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  สู้ๆ วันนี้มีความสุขในการรับประทานอาหารเช้านะคะ มากๆ นะคะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ มีความสุขสนุกสนานนะคะ ในการรับชมคลิปนี้ ถ้าผิดพลาดนะคะ ประการใดนะคะ ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และก็ทุกอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่มีการเสริม ก็เรียกเสริมแต่งนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย